เรียนท่านผู้มีเกียรติ เรียนท่านผู้โดยสารโปรดทราบ ขณะนี้เครื่องของเราบินอยู่ที่ 28,000 ฟิต ฟุต นั่นแหละ เราเดินทางมาถึงครึ่งทางของประเทศ KK Town ผู้โดยสารที่เดินทางมาจาก What City กรุณารัดเข็มขัดให้แน่น เพราะว่าเครื่องของเราใกล้จะลงแล้ว มองไปทางซ้ายของท่านท่านจะเห็นแม่น้ำบางปะกง น้ำลงก็ขึ้นลงลง มองไปทางขวาของท่าน พบเจอกับน้ำแม่ปิงอันสวยงาม มองไปข้างหน้า มองไม่เห็นอะไร เพราะว่าปิดตาอยู่ อ่ะ เอาที่คาดตาของทุกคนขึ้นค่ะ ตื่นได้แล้ว ไอโฮสเตสคะได้เวลาที่พวกคุณจะนำกาแฟ อาหารเช้ามาให้กับผู้โดยสารที่เดินทางมาจากวอชิตี้ เครื่องบินจบตกโล เครื่องบินจบตกโลอะไรวะนะ เครื่องบินตกจบโล <coughs> ตอนนี้เหลืออีก15 กิโลเมตร ขอบคุณกิฟต์ซับเจเกอร์ขอบคุณกิฟต์จากคุณแก้มด้วยครับ 14 กิโลเมตร ท่านผู้โดยสารอย่าเปิดกระจกนะคะ เสียงเครื่องบินดังมาก ลมมันเข้าเครื่องไปหมดแล้ว 8 กิโลเมตร เราเห็นทางจอดเครื่องบินอยู่รำไร ริมริรำไรอยู่ข้างหน้าทำไมเจ้าหอรินเป็นคนใต้ไง โอ้โหกรุณากัดเข็มกัดกัดเข็มรัดเข็มขัดให้แน่น และเครื่องเราก็จะลงแล้ว Welcome to KK Town ครับทุกคน สวัสดีครับผมกัปตันสีลำนะครับ วันนี้ผมยินเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นพลขับกับเครื่องบินให้ทุกคนได้ถึงที่ KK Town อย่างโดยปลอดภัย และก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับประเทศ KK Town ตั้งแต่ณบัดนี้เป็นต้นไป กับผมสีลำและแอร์โฮสเตสลีสัมก็ขอส่งทุกคนได้เพียงแค่เท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้า ไปแล้วจ้า bye bye ตูตู
ค้างไว้อะ
นี่ไงพี่มาแล้วนี่ไง
เขาเล่นเพลงค้างไว้อะ
มาแล้ว
เย้พี่สำลีแล้วคะ
เข้ามาเพิ่งมาฟังเพลงต่อ
สวัสดีครับ
ไอความ
สวัสดีครับ
อะไรนะ
โคตรดีเลยเมื่อกี้
one two three ดึบ
อะไร
เมื่อกี้กำลังอะไรนะแมงกุจิ
เออแมงกุจิกำลังดีเลยแม่
เข้าแมงกุจิปุ๊บดับปั๊บ
ไปปุ๊บเลย
แมงกุจิกำลังขึ้น
ก็สิทธิ์แหละ
อายุ
นู่นไงคนนักข่าวแว้นอยู่น่ะ
เฮ้ยนี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ยนี่ดูของดิ เอ้าทำไมดูกระเป๋าไม่ได้อ่ะ เอ้า เอาแล้วที่ของที่เขากีฟให้เราเมื่อกี้นี้ ฮะ2 3 4เอา
ตัวเล็ก
เอา
เปลี่ยนชุดอีกแล้ว
เอา
อ้าว
เอา
ตังเหลือเยอะใช่ไหมเอามาให้ตัวเล็กก็ได้นะ
โรแบ็กเหรอ โรแบ็กเหรอ
ตัวเล็กได้นี่ตัวเล็กใส่เสื้อนี้ออกได้หมอใส่เสื้อออกมาไม่ได้จากโรงพยาบาลนะเขาห่วงเสื้อ
ฮะ ทำไงอ่ะ
ใส่ชุดนี้พอแล้ว
ทำไงอ่ะ คือ
เรานั่งไม่เก็บทรงเลยนะ
อ๋ออย่าไปดูสิ
<laughs>
อ๋อก็มันเป็นท่านั่งหนูไง
โอเคครับไม่ได้ว่าอะไร
ประจำ
ไม่ได้ว่าอะไรก็แค่ท่านั่งคนแพ้บ่อนใช่ไหม
ฮะ
ท่านั่งคนเสียไพ่
นิดเดียวเอง ลุงผมไปไหนแล้ว
คือเรารอฟังเพลงกันใช่ไหม
ใช่ใช่
แล้วดูนักร้องเรานั่งสภาพเหมือนกับเพิ่งแพ้มึงเหมือนกับแพ้บ่อนมาอีกคนนึง
ของผมหายหมดเลยเข้ามา
โลแบ็กก็ดีของหายหมดเลย
จริงเหรอ ของหายหมดเลยอ่ะนะ
ใช่ค่ะ
โอ้ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวหนูบอกให้พี่โอเลี้ยงให้ไหม
ค่ะ
ไปกับพี่แล้วสบาย
พี่พาไปกินตับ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 
มิวสิก
ขอพูดแป๊บนึง
ครับ
โอเค
วันที่18วันเกิดพี่อ๋องอ่ะ
แมงกุจิเมื่อกี้นี่เลย
หลังรีเมืองอ่ะไปเที่ยวกันไหม
ได้
เดี๋ยว17วันอะไรอ่ะวันอาทิตย์หรือวันเสาร์
วันอะไรวะ7
มิวสิกที่ร้านทำผมเขาทำ
อย่าถามวันกับ
ช่างทำผมเขาทำทรงผมพี่ได้ไหมอ่ะ พอดีนั่งเครื่องมาแล้วมีคนเปิดกระจกอ่ะแล้วมันก็เลยแบบ
ก็ได้อยู่ก็ไปหลัง
ที่เต็มที่สุดๆแล้วตีสองนะ
ไปโดดร่มกัน
พี่มันเป็นช่อใหญ่กว่านี้แต่ว่าเขาเปิดกระจกเครื่องก็เลย มันกระจาย
เดี๋ยวผมตามไปนะถ้าไปโดดร่มอ่ะเดี๋ยวผมตามไปเก็บเคส
โดดแล้วมันไม่ยอมกลาง
ไปต่อไหมอ่ะ
กลางต้องกดใช้ก่อน
ก็เดี๋ยวโดดแล้วไม่กลาง
มีหรือไม่มีหรือไม่
เดี๋ยวต้องกดใช้ก่อน
ต้องไปถามช่างอีกทีนึงไม่แน่ใจว่ามีไหม
ใช้ชุดโดดใช้ F ใช่ไหมหรือว่า
ต้องดูว่าเขาทำเป็นหรือเปล่า
ใช้ F ใช้เมาส์ก็ได้
แต่ตรงนี้เราเรื่องอยู่นะ
มิวสิกขอเบิร์ดหน่อยได้ไหม
F
45754ครับพี่สำลี
45754
ไปไป
สี่
ไป
ไปด้วยกันนะ
ไป
ทุกคนปะวะฮะ
เหมือนกับแบบว่า
หรือเปล่า เอาเจ็กไปด้วย
มันนี่มานอนที่หน้าตา
เอามะม่วงมันมาด้วยนะ
56477
มาให้สิกปอบ
โอ๊ยมึงไปนอนไป
อันนั้นร้อง
หัวอะไรไม่รู้ดู
มึงจะหาวขนาดนี้ ตกลงตามนี้นะ
โอเค
ครับ
ในกระเป๋าไม่อยู่ 6,700 ฝากตังค์แป๊บ เอาแล้วตู้อยู่ไหนอะ เอา ฝากตังค์ นึกว่าแลนเหลือง
ATM ข้างหน้า ATM ข้างหน้า
สวัสดีครับตรงไหนนะครับ
ข้างหน้าตรงข้ามเลยฝั่งตรงข้ามเลย
ครับ
ไอ้โบนี่มันหันหลังจิ้มถูกแต่ไอ้เดียวมันหันหน้าอยู่พี่จิ้มไม่ได้ จิ้มไม่ได้
โอ้ย แปลกตาไปหมดเอลวิส บรูซลี
มาแล้ว ได้ยินเปล่าว
ว้าย
ได้ยินเสียงหัวใจพลอยไหมคะ
นี่คือกาลาดอย่างนั้นหรือ เฮ้ยตรงข้างบนนี่มันคือ ไฟฟ้ารถไฟฟ้านั่นนี่ สุขุมวิท เฮ้ย สำลีอยากวุ่นวายไหม Twitch บอก เลขกระเป๋าลง <laughs> ต้องหาเงิน นะ เฮ้ย ATM หายไปไหนอะ ATM ไปไหนอะ คุณคิวขอบคุณรีซับครับขอบคุณนะครับขอบคุณที่ เป็นกำลังใจให้กันนะครับผมครับ เอ้ย ATM อะไรวะนะ อะไรอะ เพิ่มมีคนใจดีให้กาชา เฮ้ยมาทุกวัน ฝากเงินไงอะ ฝาก อันนี้ แล้วก็ดิส ฮะ อะไรวะน่ามีเงินเป็นหมื่น อันนี้ 9,300 ในกระเป๋ามี 2,300 เอาฝากอีก 2,000 เขาให้เงินตั้งตัวอยู่แล้วไปหาเงินกันทุกคน ยาฮู บุสลี แปลกตาไปหมดเลยอะทุกคน ว้าย
ไม่จะเติมไหมถ้าเอาไปฟาร์มเอาใช่ไหม
เคลียร์กับน้องก่อนนะให้เคลียร์กับน้องก่อนนะ
สวัสดีครับทุกคน
ครับ
รอฟังอยู่ค่ะ
ครับเพลงฟังเพลงอะไรดีครับ
คืนนี้ขอหอม
โอเค
ใครขอหอมครับ
คืนนี้ขอหอมได้ไหมคะ
ได้ครับ
หัวดีครับ
นั่งแบบเดิมเลย
เขาบอกว่าได้จัดไปที่พลอย
จุ๊ม
<coughs>
ได้สำลีมาแค่นั้น
แฟนทำไมมันโยก
ไปไหน วะเนี่ย
ถอดไข่
เอาใหม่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 
หลบไปสิมึงอ่ะ แล้ว
อะไรวะ
คุณสำลีจะหันหน้าไปทางนู้นเหรอ
ครับทางไหนดีครับ
เราล้อมสามเลยไหม ล้อมสามเลยไหมพี่ล้อมสามเลย
สนใจแล้วก็ยืนก็ไม่รู้
ฮะ
สามเลยมะม่วงมะม่วงฮะ
มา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 
กลุ่มใจจริงจริง รักผู้ยิ่งยิ่งก่อไม่สน เรามันก็จะจนไม่น้าหม่น ไม่น้าหมอง
คุณสำลีเลขอะไรอะคะ
เลข187ครับ
ไม่นั่งเหรอ ไม่นั่งเหรอ ปล่อยเยอะก่อนก็ได้
แล้วใครเลยจะรู้ คืนนี้เราได้อยู่ด้วยกัน
ไม่จริงไม่จริง
ฉันเพิ่งขอเธอนั้น
กองออกหายใจไม่ออก
มาพูดคุยกันที่บ้านฉัน อยากจะเจอเธอเฝ้ารอมานานหลายที มันนานไปแล้วที่เราไม่เจอกันสักที ทรมานจนฉันรู้ดี ต้องขอหอมเธอสักครั้ง
ได้ไหมเอ่ย
คอยลูบหลังให้เธอก่อนนอน
คอยรูปคำ
คืนนี้ฉันมีคนรัก
ไม่มีฮะ
อยู่ข้างกายและเธอกำลังพักผ่อน อยากโอบกอดรักเธอไว้แนบกายให้ฝันดี จดจำคืนนี้เอาไว้อีกนานนั้นหลายปี ก็อยากจะหอมเธอทุกนาที อยากหอม ทุกครั้งที่เธอชิดใกล้ กลิ่นกายของเธอฉันมีความหมาย และติดตรึงภายในใจข้างใน ลึกเข้าไป
ขอหอมเธอก่อนในคืนนี้
โอเคครับเยี่ยมเลย
โมไม่ได้แล้วล่ะ
บอกใคร
พูดถึงใครเนี่ยมะม่วง อะไรเพ้อเพ้ออยู่คนเดียว
ปะเนี่ยฮะ
มะม่วงลงมานั่งนี่มาลงไปนั่งข้างล่างไป
ตอนเขารักก็ไม่เอา
ไป
พอเขาไม่รักเขาก็มาพูดอะไรวะ
คือผมเล่นผิดคีย์ทุกคน เมื่อกี้คีย์มันสูงกว่าปกติที่ผมเล่น
ตอนเขาไม่รักกันตามหาแต่พอตอนที่เขารัก
ใช่
เพลงอะไรทุกคน
พี่ขอ
คุณสำลีร้องอีก
ทำไมไม่รู้จักรัก
เพลงอกหัก
ใช่ไหมเดียว
ใช่
ตอนที่เราไม่รักอะวิ่งตามหาแต่พอเรารักอะเริ่มจะไม่รักษา
ใช่พอเรารักก็ทิ้งเราไป
ใช่
ใช่
คืออะไรวะ
คืออะไรวะ
ไม่เอาดิไม่อกหักดิเอาเพลง In Love
คืออะไรหมายความว่าไง
ได้เดี๋ยวมะม่วงมันอกหัก
เพลง In Love
อกหักพี่
พอทำใจได้ก็กลับมาเพื่ออะไรเนี่ย
ทั้งอกหักทั้ง in love ในเพลงเดียวกันเลยอ่ะ
เดี๋ยวพูดถึงใครวะ
คาราบาว
พูดทีเดียวกระทบทั้งวง
เฮ้ยทำไมเราต้องเจออะไรแบบนี้กันเนี่ย
โอ้ยเกาใหญ่เลยเนี่ยเกากันใหญ่เลย
หาอะไรใส่มือไหมคะ จะได้ไม่ต้องเกา
เอาใจได้ไหมครับขอใจได้ไหม
เออ
โอ้โหถือมีนะผม
ซ่อนกลิ่นได้ไหมคะ
กลิ่น
ใครตดอ่ะ
รู้สึกรู้อ่ะเธอบอกอะไรนะที่รักซ่อนกลิ่นเหรอแต่เขาว่าเขาอยู่ตรงนี้
หัวเราเบา
ได้แต่กลิ่นเต็มเลยนะเนี่ย
มีการก้มมาหน้าดูเลยผมไม่ชัดใช่ไหมคะปกติมันจะไม่ชัดใช่ไหมคะ
ใช่
เดี๋ยวนะทำไมหนูพี่แปงเนี่ยโซนตรงเนี้ยมันโซนเดียวกันเลยวะ
คุมโทนคุมโทน
สีเสื้อคุมโทนเย้กลางร่มไม่พี่พอสด้วยใช่ไหมสุดวะ
ขอฟังเพลงก่อนนะคะ
ครับ
ลมอ่อนพัดโชยมา น้ำตาก็ไหลริน เหลือเพียงกลิ่นหัวใจ คลุ้งไปกับความเหงา รักยังไม่จางไป ตรึงติดชิดดวงใจยังคง ชวนชวนในฝัน เคยแอบแนบเคียงกายหญิงแอบไม่รู้คลาย ใต้เงาของแสงจันทร์เย้ายวนไม่เลือนหาย ซ่อนเก็บไว้ข้างใน ตรึงสุดลึกดวงใจถนอมเธออยู่ในนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ เจ้าดอกไม้ซ่อนกลิ่นหอมบาดลึกเกินใคร หอมเกินหักห้ามใจ ทุกคราวต้องหวั่นไหว รอยเก็บเจ้ามาลัยทัดเธอไว้ในใจเพื่อคงกลิ่นหอมไว้อย่างนั้น คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่าที่ โชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ คงไว้ได้แค่กลิ่นที่ไม่เคยเลือนลา ยังหอมดังวันเก่ายามเมื่อลมโชยมา ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ ทิ้งไว้เพียงอดีตที่ไม่เคยหวนมา ซ่อนเธอไว้ในใจ
พร้อมมากเลยครับ
โอ้ กระเป๋าอะไรคะ
187ครับ
พี่สำลี
นะครับ
เลขอะไรนะ
187ครับ ขอบคุณครับผมครับ
มึงให้ไป10,000เลยเติ้ล
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณครับ
เอาอีกค่ะ เอาอีก
ขอบคุณเหรอครับ
อะไรมันน่ะ
อะไรวะนะ
13,000
อุ้ย
ทำไมดีวะนะ เพลงอะไรดีครับ
หันไปนี่
อีกสักเพลงหนึ่งละกันครับ
เต็ม
เพลงอีกสักเพลง
ไม่ได้
มีใครอยากขอเพลงไหมคะ
โอ้โหเร็วกินไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ยมี แรงว่ะ
งั้นเดี๋ยวผมลองเล่นนี่ให้ฟังแล้วกัน
สักเพลงก่อนไป
เตะหัวพี่มะม่วงดีกว่า
วันนี้ยังมีเธอ
วันนี้ไม่มีแล้ว
อยู่ตรงนั้นตรงนี้เสมอเดินมาเดินไป
พี่ชูครีมอยู่ข้างหลังพี่
ไม่เคยหันเห ไปไหน อยู่ตรงกลางวางใจไปไหนก็มีเธออยู่ อยู่ตรงนั้นมานาน อยู่กับความรู้สึกสำนึกในใจว่ารัก ยามเช้าสดชื่นเสมอ จะมีเธอตื่นขึ้นพร้อมเช้าไปสู่กับงาน แยกทางชั่วครั้งชั่วคราว ออกดินรนมือสาวเท้าวางไว้รองชีวิต แต่เธอไปไม่ลา ไม่มีเธอกลับมา ไม่มีแม้เสียง นึกถึงเธอบอกกับฉัน มีแต่ความตายเท่านั้น ที่จะพรากเราไปจากกัน ได้ วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไป
ว่าไง
ความตายพรากเธอไปไหนใครเราจะรู้ เธอคงจะเหงาเคว้งคว้างคงเศร้า สับสน ผู้คนมากมายความตายเหลือ เอาเธอ ไปแล้วไม่มีหวนคืน
เขาไปแอบแซบกับสาวที่ไหน
แต่เธอไปไม่ลา ไม่มีเธอกลับมา ไม่มีแม้เสียง
เหลือจะเชื่อนะ
วันนี้คนที่เรารักมาจากเราไป ความตายพรากเธอไปไหนใครเราจะรู้ เธอคงจะเหงาเคว้งคว้างคงเศร้า สับสน ผู้คนมากมายความตายเหลือ เอาเธอ ไปแล้วไม่มีหวนคืน วันนี้ฉันไม่มีเธอ ไม่อยากเพ้อใจคิดชีวิตจะเป็นอย่างไร วันนี้ฉันไม่มีเธอ ไม่อยากเผลอใจคิดชีวิตจะเป็นอย่างไร ขอบคุณทุกคนมากครับขอบคุณครับ
เย้
เพราะมากๆเลย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากๆครับ
รักที่สุดนะครับร้องเพลงเพราะมากเลยครับ
ขอบคุณครับ
เอาเรื่อง